สวัสดีค่ะ พบกับนลินอินดี้กับข่าวด่วน ช่วงนี้สนับสนุนโดยกางเกงชั้นในชาย ตาเจนดับเบิลบาย เนื้อผ้าดีใส่สบาย มีลายลูกไม้เผื่อชายแต่งหญิงนะคะ
วายผู้สนับสนุนรายต่อไป
วา ย
ยาสีฟันแก้คันเหงือก ดูแลแค่เหงือก แต่ไม่ดูแลฟัน เอ๊ะ แปลกๆนะเอิมใครอยากใช้ก็รีบหาซื้อมาใช้กันนะคะ
อิว ค่ะ มาต่อกันด้วยลูกกลิ้งตานอยเต่าระงับกลิ่นเต่าต้องนึกถึงเราพอระงับกลิ่นเต่าให้เหลือแต่กลิ่นตีน
เฮ้อเฮ้อ เลิศเลิศเลิศ
เอาละค่ะ ได้เวลาของความสุขสนุกกับการเรียนรู้อยู่กับนารินและพิชชาและลาสตรี วันนี้เรามาร่วมอ่านข่าวด้วยกันในข่าวดังทันกระแส
เข้าเรื่องเลยกัน ข่าวใหญ่ของเราวันนี้มีอะไรบ้างคะ คุณนลินทร์
ข่าวใหญ่และข่าวแรกของเราเกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่ที่กำลังระบาดหนักมากเลยค่ะ ไข้หวัดใหญ่เป็นโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจที่เกิดจากเชื้อไวรัส มีอาการคล้ายไข้หวัดธรรมดา แต่รุนแรงกว่า โดยมักมีอาการไข้สูง หนาวสั่น ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เจ็บคอ และไอแห้ง อาการอื่นๆอาจมีน้ำมูก จาม ในเด็กอาจพบการคลื่นไส้อาเจียน และท้องร่วงได้
อาการรุนแรงมีอาการอย่างไรบ้างคะ
หากมีอาการหายใจหอบเหนื่อย เจ็บหน้าอก เวียนศีรษะ หน้ามืด หรือไข้สูงไม่ลดควรรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ หากต้องการดูแลตนเองเมื่อป่วย ควรพักผ่อนให้เพียงพอ ชามีข้อแนะนำในการดูแลตนเองเมื่อป่วยไหมคะ
ดื่มน้ำอุ่นเพื่อช่วยลดไข้และรักษาภาวะขาดน้ำ ทานอาหารอ่อนๆ ย่อยง่าย สวมเสื้อผ้าที่อบอุ่น และหลีกเลี่ยงการคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้อื่น ปิดปากและจมูกเมื่อไอจาม และทิ้งทิชชู่ลงถังขยะที่มีฝาปิด ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่บ่อยๆ ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการรักษาส่วนใหญ่เป็นการรักษาประคับประคองตามอาการ แพทย์อาจพิจารณาให้ยาต้านไวรัส เช่นยาโอเซลทามิเวีย ในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงที่มีอาการรุนแรง หลีกเลี่ยงยาปฏิชีวนะ เนื่องจากยาปฏิชีวนะไม่มีผลในการรักษาไข้หวัดใหญ่ ซึ่งเกิดจากไวรัสค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งวิธีการป้องกันที่ดี เราควรฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ เป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุด ควรฉีดทุกปี โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง และควรรักษาสุขอนามัย ล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่างจากผู้อื่น และสวมหน้ากากอนามัยเป็นประจำ
พิชชาเคยฉีดวัคซีนไหมคะ
เคยสิคะ เพื่อนๆ อย่าลืมไปฉีดวัคซีนกันนะคะ
เรามาต่อกันข่าวที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ คุณพิชชาคะ ข่าวที่สองเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
เกี่ยวกับการแยกขยะให้ถูกต้องค่ะ
และในช่วง special วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาร่วมอ่านข่าวกับเราด้วยค่ะ
ขอเชิญคุณมาเรียเคลียร์ปัญหาเข้ามาได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมาเรีย อายุ เก้า ขวบ หนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนไทยสิงคโปร์ International School
ก่อนจะเข้าสู่เรื่องที่สองขอถามน้องมาเรียเลยนะคะ ว่าถ้าพูดถึงการแยกขยะน้องมาเรียคิดถึงอะไรคะ
มันเกี่ยวกับการแยกสีของถังขยะค่ะ เพราะว่าถังขยะมันมีหลายสี เขาอยากแยกกันเพราะว่ามันจะได้ไม่ปนกันค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะน้องมาเรีย ตอนนี้น้องมาเรียพร้อมที่จะไปอ่านข่าวกับพวกพี่ๆหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าน้องมาเรียพร้อมแล้วงั้นเราไปพบกับช่วงข่าวดังทันกระแส
ข่าวดังพัน
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความเข้าใจเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจจะมองข้าม นั่นคือการแยกขยะอย่างถูกวิธี ซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน และยังช่วยให้ชุมชนของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น จากข้อมูลกรมควบคุมมลพิษ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยมีขยะมูลฝอยมากถึง ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านตัน โดยเฉลี่ยคนไทยทิ้งขยะวันละ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมต่อคน และมีถึง ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่สามารถกำจัดได้อย่างถูกต้อง เนื่องจากการคัดแยกที่ผิดวิธี ขยะที่เราทิ้งทุกวันสามารถแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทหลัก มีอะไรบ้างคะ น้องมาเรีย
หนึ่ง ขยะเปียก ถังสีเขียว ประกอบด้วยเศษอาหาร ผลไม้ ใบไม้ และกิ่งไม้ ซากพืชซากสัตว์ ย่อยสลายง่าย สามารถนำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพได้ ข้อควรระวัง ควรแยกเศษอาหารออกจากใบไม้ เพื่อให้การหมักมีประสิทธิภาพ สอง ขยะรีไซเคิล ถังสีเหลือง เช่น ขวดน้ำ กระบอก แก้ว กระดาษ และพลาสติกควรล้างให้สะอาดก่อนที่จะทิ้ง เพื่อกันความปนเปื้อน ประโยชน์ เรานำเอาไปรีไซเคิลไปทำขาเทียม หรือว่าทำเสื้อผ้าก็ได้
สาม ขยะทั่วไปถังสีน้ำเงิน เช่นซองขนม กล่องโฟม เปลือกลูกอม ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ และไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล การจัดการมักถูกนำไปฝังกลบหรือเผา ซึ่งส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมโดยตรง สี่ ขยะอันตราย ถังสีแดง เช่นถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ กระป๋องสเปรย์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มีสารเคมีอันตราย ต้องแยกทิ้งในจุดเฉพาะ ข้อควรระวัง ห้ามทิ้งรวมกับขยะทั่วไป เพราะอาจรั่วซึมสู่แหล่งน้ำหรือดิน
เคล็ดลับการแยกขยะในบ้าน หนึ่ง ใช้ถังหรือถุงแยกสีให้ชัดเจน สอง เก็บขยะในพื้นที่สะอาดและอากาศถ่ายเท
สาม แยกขยะอันตรายออกห่างจากขยะอื่นๆ
สี่ หลีกเลี่ยงการเผาขยะโดยไม่จำเป็น และ ห้า ข้อสุดท้าย หากมีน้ำมันหรือไขมันปนเปื้อน ควรกรองก่อนทิ้งลงท่อ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ประโยชน์ของการแยกขยะมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างคะ
การแยกขยะไม่เพียงช่วยลดปริมาณขยะ แต่ยังช่วยลดโลกร้อน สร้างรายได้จากการขายขยะรีไซเคิล และทำให้ชุมชนสะอาดน่าอยู่มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยลดภาระของเทศบาลในการจัดการขยะ และยังลดงบประมาณของประเทศในระยะยาว
เริ่มต้นง่ายๆ ได้ที่ตัวเราทุกครั้งก่อนทิ้งขยะ ลองถามตัวเองว่าขยะชิ้นนี้ต้องอยู่ถังสีไหน
เพราะการแยกขยะที่ถูกวิธีคือจุดเริ่มต้นของการดูแลโลกใบนี้ให้ดีขึ้น
เป็นยังไงบ้างคะ มาอ่านข่าววันนี้สนุกไหมเอ่ย
สนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าเราได้ความรู้ และเราจำสีของถังขยะได้ค่ะ
คิดว่าการได้มาอ่านข่าววันนี้มีความท้าทายยังไงบ้างคะ
มันก็ไม่ยากนะคะ เพราะเราจำสีของถังขยะได้ จะได้รู้ว่าขยะชิ้นนี้มันอยู่ถังไหนค่ะ
เอาละค่ะ ในเมื่อน้องมาเรียมาอ่านข่าวกับพี่ๆ พี่ๆ ก็มีของรางวัลมามอบให้ด้วยค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นรายงานพิเศษจากเรา ต้องขอขอบคุณน้องมาเรียเคปัญหาที่มาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษในวันนี้ด้วยนะคะไว้โอกาสหน้าร่วมงานกันใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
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 ความสนุกของเรายังไม่หมดเพียงนี้ไปดูกันต่อในช่วง
ทอล์กทอล์กกระเซาเย้าแย่ สวัสดีค่ะ ดิฉันเอมารินอินเทรนวันนี้เราก็อยู่กับคุณเดียมังเลยาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราในช่วง ทอล์กทอล์กกระเซาเย้าแย่
ก่อนที่เราจะเข้ารายการต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะคะ ช่วงนี้สนับสนุนโดย สเปรย์คลายกล้ามเนื้อตรายูนิแบรนด์ เอาแขนมาสิ ฉีดตรงไหนปวดตรงนั้น
โอ๊ย
สุดเย็นฉ่ำลงปอด สุดร้อนไม่ต้องบอกผิวมอดไหม
ต่อกันด้วย สเปรย์โรลออน หอมสดชื่น แต่เพื่อนขมขื่นเพราะผมคอ
อย่ามาหาซื้อนะ เฮ้ย โรตีสายไหม หืม อร่อยหวานมากด้วยน้ำตาล อุดมไปด้วยเบาหวานและความดัน มีเบาหวานนะจ๊ะ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
แป๊บนึงนะคะ ช่วงแรกอ่ะฉันเห็นยูอ่านข่าวอยู่นะ
อ๋อนั่นมันน้องสาวฝาแฝดฉัน
นั่นไงเอาครอบครัวมาด้วย
พวกเรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ส่งท้ายเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศกาลนี้คือเทศกาลฮาโลวีน และเราก็จะเห็นเด็กๆแต่งตัวเป็นผีค่ะ แล้วตามบ้านต่างๆเราก็จะเห็นเขาตกแต่งฮาโลวีน เช่น ตั้งผีอยู่หน้าบ้าน เอาฟักทองอยู่หน้าประตูค่ะ แต่ฟักทองมันไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่าเราใช้มีดแล้วก็ตัดฟักทองให้มันเป็นรูปน่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็วางหน้าประตูค่ะ มันไม่น่ากลัวเลยนะคะ แล้ววันนี้ฉันจะมาพูดเรื่องบ้านผีสิงที่โยโย่แลนด์
ว้าฉันกลัว
เฮ้ย ยังไม่ได้เล่าเลย
อ้าวแล้วมาเลยไม่เคยเข้าไปในบ้านผีสิงของโยโย่
เคย
อ้าวแต่ว่าใน Facebook มีคนบอกว่าใครเข้าไปในบ้านผีสิงของโยโย่ก็ออกมาร้องไห้แงแงเลยกลัวแล้ว
ใช่ ที่นี่มันน่ากลัวมาก ตอนที่เราเดินเข้าไปนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศมันก็จะมืดๆ เงียบๆ เดินเข้าไปแทบจะไม่เห็นอะไรเลย และในห้องหนึ่งอ่ะมันจะมีวงกลม แล้วตอนที่เราเหยียบวงกลม ไฟสีแดงก็จะขึ้นมา แล้วเราก็จะเห็นอวัยวะคนอยู่ในขวด แล้วตอนที่ไฟขึ้นมานะคะ มันก็จะมีขวดขึ้นมา มันก็จะเป็นเสียง คนเดียวฟังนะคะ ฟังไว้นะคะ
โอ้ยพอแล้วไอ้รู้แล้ว
โอเคโอเค ถ้าเราเดินออกไปจากห้องนั้นแล้วก็เดินตรงไป เราจะเห็นลิฟต์อันหนึ่ง แล้วก็เราจะเดินเข้าไปในลิฟต์จะพาเราไปชั้นสอง
เฮ้ยบ้านผีสิงใหญ่ขนาดนั้นมีชั้นสองด้วยเหรอ
ใช่ แล้วตอนที่ประตูของลิฟต์เปิดมาใหม่อ่ะ เราก็จะเห็นคุกเต็มเลยแล้วนั้นก็มีคนอ่ะ บางคนเขาตายแล้วด้วยอ่ะ แล้วก็มีคนหนึ่งที่อยู่ในคุกอ่ะเขาชักแบบเนี้ย
เฮ้ยมาลินมาลิน มาลิน มาลิน
โอ้ย โอ้ย ชนะตาย ชนะตาย แล้วถ้าเดินตรงไปอีกเราก็จะเห็นประตูหนึ่งที่เหมือนทางออกมาก แต่ว่าตอนนั้นที่ฉันไปกับเพื่อนอะประตูมันไม่ยอมเปิดอะแล้วเราก็ติดอยู่ในนั้น
เฮ้ยถึงถึงเราจะติดในนั้นจนจนเราตายเลยเหรอเพราะว่าแต่ว่าถ้ามันถ้ามันไม่ผีอะเพราะถ้าไม่ผีฉันฉันจะจะชอบมันนี่แล้วก็ตีมันแล้วก็ขี้หัวแต่ครับนี่นี่
เออ แกโอเคป่ะ
โอเค
เราไม่ได้ติดตลอดชีวิตอ๋อดีนะเนี่ยที่แม่ของเพื่อนฉันเข้าไป พอทางออกมันอยู่ทางซ้าย และฉันกับเพื่อนก็วิ่งไป คุณเดียคะรู้ไหมคะว่าเขาบอกกันว่าผีในนั้นอะเป็นวิญญาณของคนจริงๆ
เฮ้ย จริงกี่เปอร์เซ็นต์นะ
อ่ะ ฉันก็ไม่รู้นะ เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังปรึกษากันอยู่อะ
แล้วคนที่เขาออกมาจากบ้านผีสิงเขาว่ากันไงบ้าง
ขี้เกียจพูดจบแล้ว
อ้าว ทำแบบนั้นได้เหรอ
ดัก ถ้าอย่างนั้นขอฝากประชาสัมพันธ์ เชิญชวนทุกคนมาบ้านผีสิงที่โยโย่แลนด์ซีคอนเลยนะคะ นอกจากนั้นจะมีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นค่ะ เช่น แต่งตัวผีหรือว่าแต่งหน้าผีก็ได้ค่ะ
เพราะข่าวน่ากลัวแล้วเลิกกับข่าวน่ารักกันดีกว่า ที่นี่จะเป็นคาเฟ่แล้วสัตว์ที่นี่ก็น่ารักมาก ที่นี่ชื่อว่า Little Zoo Cafe
ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาสยามสแควร์ซอย สิบเอ็ด Little Zoo Cafe เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่ง ที่นี่เปิดทุกวันค่ะ
ใช่ค่ะมาลินแล้วก็ตอนที่เราก้าวไปในคาเฟ่นี้บรรยากาศอบอุ่นมาก ตกแต่งก็สวยมาก และสัตว์แต่ละสัตว์ก็มีห้องของตัวเอง
แล้วคาเฟ่นี้มันต่างจากคาเฟ่อื่นยังไงเหรอคะ
เพราะว่าคาเฟ่นี้มีสัตว์เยอะมาก เช่นไก่นก ชินชิล่าแคปิบาร่ากวางเต่าแพะอีกเยอะเลยแน่เออแล้วก็สัตว์ที่นี่ก็เรียบร้อยมากเลยนะคะ
โห
เพราะว่าตอนที่หนูจะให้มือชินชิล่าก็ให้มือกลับมา
เฮ้ยฉลาดมากเลยอ่ะ
อืมแล้วก็ไก่กันนี้ที่กระดกตลกมากด้วย เพราะไก่มันร้องปะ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 
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คาเฟ่หมาเหรอคะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ไก่
เมื่อกี้มันเสียงหมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เรื่องไก่
ลองทำใหม่สิลองทำใหม่
ปะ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 
นั่นไงเสียงหมา
ไม่ใช่เสียงหมาจะแบบนี้แบบว้า
เฮ้ยเธอมันหมาเลย <laughs> แล้วที่นี่เสียค่าเข้าไหมคะ
เสียค่ะสามร้อยเก้าสิบบาทเองแล้วก็ในสามร้อยเก้าสิบบาทอ่ะเราก็จะได้เครื่องดื่มขนมถุงเท้าให้ไปเยี่ยมสัตว์นะคะ
ที่นี่มีร้านอาหารไหมคะ
มีค่ะ
แต่ตอนนั้นฉันไปมีแต่น้ำ
เอออยู่ไปผิดอันหรือเปล่ามันมีอาหารด้วย
ไม่ใช่เธอบอกให้ฉันไป Little Zoo Cafe
ไม่ใช่มีอาหารด้วยนะ
มันมีแต่น้ำอะไรมันมีแต่น้ำเธอบอกให้ฉันไปอะมีแต่น้ำมีแต่น้ำ
ไม่ใช่มีอาหารด้วยโอ้ยไม่ใช่อยู่ผิดแล้วไม่ใช่มีอาหารด้วยโอ้ยหยุด ไม่ได้ยุ่งกับคนนี้นะคะคนนี้ไม่รู้จักอะไรเลยค่ะ ที่นี่จะมีอาหารด้วยเช่นเบเกอรี่เครื่องดื่มแล้วก็ขนมจุกจิก ราคาก็ไม่แพงเลยค่ะ
สิ่งที่อยากให้ทุกคนทราบก็คือ ที่นี่จะมีกฎระเบียบเพื่อความปลอดภัยของสัตว์ และคนที่จะเข้าไปค่ะ เช่น ต้องล้างมือให้สะอาดและใส่ถุงเท้าสะอาดสะอาดเข้าไปค่ะ ถ่ายรูปได้แต่ห้ามใช้แฟลชอย่าวิ่งไล่สัตว์และอย่าส่งเสียงดังจนเกินไปค่ะ
ใช่มาลินแล้วก็ใครที่ชอบสัตว์น่ารักน่ารักก็มาที่ Little Zoo Cafe เลยนะคะแต่ว่าใครที่กลัวสัตว์ก็ดูรีวิวก่อนได้ค่ะ
พักจิบน้ำแป๊บจะเจอกันใหม่ในช่วงสุดท้ายของเรานะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกับช่วง
International Reading Challenge ใครเร็วคนนั้นรอด
ช่วงนี้เรานำเสนอการอ่านข่าวแบบ Fast Serious หกสิบ วินาทีค่ะ Good evening. I'm reporting live from outside the City Hall where crowd have been gathering since early this morning. The
โอ้ยอยู่ไปรอเขา
atmosphere here is tense but orderly as demonstrators continue to voice their concern over the newly proposed
สิเดี๋ยวจูก็ช้าเหมือนกัน ไม่เป็นไร
police. Just moment ago, the mayor's spokesperson addressed the media, agreed came and as assuring the po- po- police will have, but so far no accident have been reported. Will continue monitor the situation and bring you update as they unfold. For now, this is Pisha reporting live for Channel seven News.
Good evening, I'm reporting live from outside the City Hall where crowds have been gathering since early this morning. Atmosphere is tense but orderly, the demonstrators continue to their voices concerns over the newly proposing house, housing policy. Just a moment ago, a mayor's spokesperson addresses the media, urging to calm and assuring that the public all that all voices will be heard. The police presence have been increased, but so far no incident has been reported. We'll continue monitoring the situation bring and bring the updates as they unfold. For now, this is Dear reporting live for Channel seven News.
Good evening, I'm reporting live from outside the City Hall where crowds have been gathering since early this morning. The atmosphere has been tense but early as demonstration continued, the voice had their concerns over the newly proposed house policy. Just moments ago, the mayor spoke addressed the media, urging calm and assuring the public that all voices will be heard. Police presence has increased, but so far no incidents have been reported. We'll continue monitoring the situation and bring you updates as they unfold. For now, this is Marlon reporting live for Channel seven News.
Good evening, I'm reporting live from outside the City Hall, where crowds have been gathering since earlier this morning. The atmosphere here is tense but orderly, as demonstrators continue to voice their concern over the newly proposed housing policy. Just a moment ago, the mayor's spokesperson addressed the media, Urging calm and assuring the public that all voices will be heard. Police presence that has increased, but so far no incident have been reported. We'll continue monitoring the situation and bring you update as they unfold. For now, this is Navin reporting live for Channel seven News.
ฉันได้สามสามวิ
นี่ฉันได้ ยี่สิบเก้า วิ ฉันรอด
ฉันได้ สี่สิบเก้า แต่อย่างน้อยก็ผ่านนะ
โอ๊ยหกสิบวิใครจะไปอ่านทัน
พวกเราไง เธออ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งเอง อ่านก็ช้า
ขอลาออก
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยเดี๋ยวก่อน เออ
เฮ้ยมาแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เออ ถ้าฉันไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยพวกเธอไปไหนกันน่ะ ขออนุญาตปิดรายการนะคะ บ๊ายบาย